ผู้เล่นราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี หมายเลขยี่สิบเจ็ดอุกฤษ
นะครับ นักเตะสองทีมก็จับไม้จับมือก่อนนะครับก่อนเกมจะเริ่มขึ้น
ผู้รักษาประตูอุกฤษวงมีมา
เดี๋ยวเราก็จะไป
หมายเลขหกรัตนะเพชรอากร
ดูรายชื่อครับของทั้งสองทีมวันนี้
หมายเลขเจ็ดชุติพลทองแท้
จัดทัพกันอย่างไรบ้างนะครับทั้งสองทีม
หมายเลขสิบเอ็ดดักลาสกาโดโซ
ยังไงต้องเก็บชัยชนะนัดนี้ก่อนครับก็ลืมเกมวันที่สิบเอ็ดไปก่อนครับขอทุกคนเล่นเต็มที่
ก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับศึกใหญ่นะครับเพราะว่า <coughs> ปีนี้บุรีรัมย์ก็เล่นในหลายถ้วยครับ แต่ก็เชื่อว่าน่าจะมีการผ่องถ่ายนักเตะกันเป็นอย่างดีครับครับจังหวะนี้ดูในเกมครับขึ้นมาแล้วครับจักรพันธ์จักรพันธ์กระชากมาทางขวาโดนสไลด์ไว้ก่อนครับประหยัดบุญญา แล้วก็เคลียร์ออกข้างครับไม่ยอมเสียลูกแต่มุมครับเป็นลูกทุ่มครับของบุรีรัมย์ ต่ายขึ้นไป โอ้จังหวะพยายามบังบอลเอกลักษณ์หมุนกลับมาต้องย้อนกลับมาหลังใหม่ครับตั้งกันใหม่ ประหยัด กลับไปอีกทีครับ ดูบุรีรัมย์ขึ้นมากดดันสูงเลยนะครับในแดน ของราชบุรีนะครับ เปิดยาขึ้นมา คาโดโซ จังหวะนี้ได้ฟาวครับ สุรีไปฟาว
จังหวะเข้าด้านหลังของสุรีสุขาเลยเหมือนจะใช้เนี่ยครับมือนิดนึงครับดึงไว้นะครับดักราสนี่ก็ไม่มีจังหวะที่จะได้เล่นต่อนะครับผู้ตัดสินนี่อยู่ตรงนั้นพอดีครับเลยเป่าลูกฟาวล์ครับให้กับราชบุรีครับได้ลุ้นนะครับจังหวะนี้ของราชบุรีมิตรผลครับก็อยู่ที่ว่า จะ ปั่นหรือว่าจะมีลูกสุดอย่างไรครับของราชบุรีมิตรผลนะครับ
เบอร์ตี้เฟอร์นันเดสครับอยู่ที่บอล จะลองตั้งท่าเหมือนจะลองยิงเหมือนกันครับ เท้าซ้ายนะครับ รัตนาก็อยู่ที่บอลด้วย กำแพงสามคนครับบุรีรัมย์ ขึ้นมายิงลูกนี้แล้วโอ้โหบอลแม่ข้ามคานไปครับ ได้ลุ้นเหมือนกันครับลูกยิงของเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส
นะครับ เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับดูจังหวะยิงฟรีคิกลูกนี้ครับบอลจะเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วครับจากยิงของเฟอร์นันเดสครับดู นิดเดียวครับเจ้าตัวนี้ถึงก็เสียดายเลยทีเดียวครับ โอ้โหโอกาส
คาโดโซ ขึ้นมาครับกับใหญ่นินวงใหญ่กระชากไปเองครับแทงออกมาเฮอร์เบอร์ตี้ เฮอร์เบอร์ตี้แตะเข้ามาเอาใหญ่ที่ว่าเก่งครับลูกนี้ยิงโอ้โหไปติดบล็อก โรเชล่ายังขวางไว้ได้โอ้เล่นหาที่ว่างดีครับใหญ่นินวง
ทำชิ่งกันได้สวยงามนะครับของ บี ซี เทโรศาสนานะครับลูกได้ทักทายครั้งหนึ่งแต่ว่าต้องชมดาบิด โรเชล่านะครับนี่ก็เป็นนักเตะจากสเปนนะครับย้ายมาจากลาคอรุญาครับ ถือว่าทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับผ่านมา ยี่สิบเจ็ด นาทีครับจังหวะ ยืนตำแหน่งของเขาได้ถือว่ายืนได้ดีครับประหยัดปัญญาครับขึ้นมาเหมือนกัน
อ่าครับเล่นลูกสั้นๆครับ เปิดเข้าไปคาสโตแล้วได้ขึ้นโขกเน่งๆแล้วยิงซ้ำหมดโตนแล้วมงเข้าไปครับโอ้โหเอาจนได้ครับได้หรือเปล่าประตูนี้ โอ้โหผู้ตัดสินยังไม่ให้เลยครับ โอ้ไม่ได้ครับลูกนี้ไม่ได้ โอ้แต่บุรีรัมย์เกือบจะเสียประตูแล้วครับ
ต้องดูจังหวะสุดท้ายที่ไม่ได้เนี่ยเพราะว่า สาเหตุอะไรออฟไซด์หรืออย่างไรนะครับ
ครับ
ต้องดูครับจังหวะนี้ครับเปิดไปได้ดีครับจังหวะนี้นะฮะสโตครับแล้วก็มงได้ดีเหมือนกันครับติดเซฟ โอ้โหลูกนี้ ก้ำกึ่งครับ ถ้าผู้ตัดสินยกธงแบบนี้ก็เป็นลูกล้ำหน้าของดักรัสนะครับ
คือ ผู้ตัดสินมองว่าไปโดนบอลนะครับแล้วการโรโซคือถ้าเขาไม่โดนบอลทำท่ายืนเฉยๆปล่อยบอลเข้าไปเนี่ยก็น่าจะได้ประตูครับ
บอลกำลังจะเข้าอยู่แล้วครับแต่ว่าดักลาสคาโดโซนี่หัวไวไปนิดนึงครับใช้ศีรษะก็มงเข้าไป โอ้แต่ว่าจังหวะยืนเนี่ยมันก้ำกึ่งก้ำกึ่งเหมือนกันครับแต่ว่าน่าจะศีรษะเขาล้ำออกไป
ใช่ครับจังหวะ
เป็นลูกออฟไซด์
จังหวะที่ก้มจะเล่นบอลแหละครับดูดู
เนี่ยเดี๋ยวดูกันอีกครั้งครับจังหวะยิงเน้นๆเหมือนกันจังหวะนี้ต้องชมศิวรักษ์ครับที่เซฟไว้ได้ครับปัดโอ้โหแต่ว่า
เนี่ยครับ
แต่จังหวะยืนนี่มันยืนใกล้เคียงกันมากครับโอกาสเหมือนกันครับราชบุรีมิตรผลนะครับ ดูครับจังหวะนี้ที่น่าจะได้ประตูออกนำครับจังหวะขึ้นโหม่ง แล้วก็ยิงซ้ำจังหวะนี้ครับบอลมันเร็วมากนะครับแล้วก็เป็นดักลาสคาโดโซ
สุรีมาให้จักรพันธ์จักรพันธ์หยอดขึ้นมาให้กับเทียทรเทียทรบอลลงสวยครับแล้วเปิดจังหวะแรกเข้ามา บอลพุ่งหลุดมา ออกด้านหลังไปเลยครับลูกเปิดของเทียทรเปิดแรงมากครับลูกนี้แล้วบุรีรัมย์สวนมาบ้างครับจังหวะนี้คาเมโล เจอประหยัดครับ คาเมโล ตัดไปถึงเส้นหลังแล้วเปิดเลียดเข้ามาลูกนี้เอ้าจับบอลแล้วโอ้โหจะหาจังหวะยิงซะหน่อยครับชะปุย ไม่เสียหลักซะก่อนบอลย้อนหลังไปนิดนึงครับ
อืม น่าเสียดายครับชับปุยวิ่งเร็วไปนิดหนึ่งครับดูจังหวะที่กอนซาเลสเปิดไปครับนี่นะครับย้อนหลังมาแล้ว พยายามที่จะเยี่ยวตัวไปจับบอลดึงมานะครับแต่ว่าบอล เด้งโอ้โด่งออกหลังไปครับเสียดายครับแต่วิ่งช้ากว่านี้อีกหน่อยได้ยิงตามน้ำได้นะครับชาลีชับปุยครับ ยังหาโอกาสไม่ได้ครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผ่านมา สี่สิบห้า นาทีแล้วครับช่วงนี้ก็ทดเวลาก็หมดแล้วครับผู้ตัดสินมงคลชัยเพชรศรีครับเป่าเวลา จบครึ่งแรกครับก็
ช่วงนี้นำชมกลับมาที่ iMobile Stadium ครับเราชมกันขัน กันต่อนะครับในครึ่งเวลาหลังครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ครับยังเสมอกันอยู่ครับศูนย์ต่อศูนย์ครับในครึ่งแรกครับ จังหวะสวนของราชบุรีน่ากลัวเปิดข้ามมาเลยครับมาแต่โอกครับคารุโซ่แล้วจังหวะนี้กระชากไปเอาครับเบียดเข้าไปได้คารุโซ่ได้ลองยิงดูลูกนี้โอ้โหไม่เข้ากรอบครับ เอาไม่อยู่นะครับโรเชล่า
ความเร็วของดักลาสคาโดโซนะครับที่วิ่งเบียดกับโรเซร่านี่ เกือบไปครับโรเซร่าดูเหมือนจะช้ากว่านะครับ อือหือแต่ว่าจังหวะยิงสุดท้ายของดักลาสคาโดโซนะครับยิงบทไปนะครับออกหลังไปดูครับเบียดได้ดีแล้วจังหวะยิงด้วยเท้าซ้ายครับไม่ตรงกรอบครับ
ไป เดี๋ยวตอนวนหาเพื่อนนะครับคือกับไม้คาเมโลได้เปรียบด้วยครับบอลลูกนี้เปิดเข้ามาแล้วโฉบมาโขกที่ต้องตัดข้ามคานครับโอ้เกือบไปครับ แม่เข้ามาทักทายน่ากลัวครับบุรีรัมย์จังหวะนี้
จังหวะวิ่งสอดเข้ามาถือว่าได้ดีครับคาอิฮิราโนะครับดูครับจังหวะเปิดของกาบโรกอนซาเลสครับแล้วก็จังหวะวิ่งสอดเข้ามาครับของคาอิ ฮิราโนะนี่ถือว่าหม่งได้ดีแล้วนะครับแต่ว่าต้องชมอุกฤษวงมีมาครับที่เซฟไม่ให้ทีมราชบุรีเสียประตูครับดูจังหวะนี้ครับกอนซาเลสเปิดมาครับหม่งกดลงพื้นก่อนแล้วนะครับจริงหม่งกดลงพื้นนี่รับยากครับ
อานาวิน เล่นกับคาเมโลชิงกลับคืนมาอานาวินอีกครั้งหนึ่งอานาวินเปิดโด่งเข้ามาลูกนี้ครับแล้วเอาชกไว้ก่อนอุกฤษจังหวะเทียทรยิงซ้ำชนคานครับโอ้โห ประตูแรกยังไม่มาครับบุรีรัมย์
เกือบไปแล้วครับจังหวะนี้อุกฤษนี่อุตส่าห์เซฟไม่ได้ในจังหวะแรกแต่ว่าจังหวะชกบอลออกไปเนี่ยบอลมา ก็เข้าทางครับธีรทรบุญมาทันดูครับจังหวะนี้ชกออกมาครับธีรทรนี่เติมขึ้นมาแล้วก็แปะย้อนกลับไปเลยครับแต่ว่าบอลไม่เป็นใจครับไม่เข้ากรอบครับไปโดนคานครับ ดูครับชกออกมาครับอุกฤษแล้วก็ธีรทรนี่ครับโดนสามเหลี่ยม พอดีครับโอ้โหออกหลังไปโอ้โหน่าเสียดายครับบุรีรัมย์นี่มาในยิงด้วยเท้าซ้ายครับแปรสอน สวนทาง
เปิดไปครับอ้าวบอลฉลับมากคาเมโลได้บอลคาเมโลลองยิงดูลูกนี้โอ้โห ได้ลุ้นอีกแล้วครับแต่ว่า ก็ยังไม่ได้ประตูครับ
มาเป็นชุดครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับก็มีโอกาสเข้าเรื่อยๆเลยครับเข้ากรอบเรื่อยๆครับวันนี้อุกฤษวงมีมานี่ก็ต้อง เจองานหนักแล้วครับเจองานหินแล้วครับในครึ่งหลังดูจังหวะยิงของ กอสเลสโอ้โหลูกนี้ครับไปชนเสาครับออกหลังไปครับ โอ้ยิงได้ดีนะครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบเท่านั้นเองครับคาร์โรกอนซาเลสครับ
ดึงบอลมาก่อนครับชับปุย ชับปุยยกมาให้ตรงนี้ครับตอเลส ตอเลสโดนแซะล้มลงไปวสินเป่าฟาวครับศิลาไปฟาว อันดริยาเดเลบสิตครับ มาดูฟรีคิกของบุรีรัมย์ครับ ชับปุย หยอดเข้ามาตรงๆเลยครับกาเมโลเปิดเข้ามาแล้วบอลลูกนี้เอ้ามาไม่เข้าครับโอ้โห แม่ลูกนี้เหลือเชื่อครับไม่ได้ประตูครับสุรี แล้วก็เป็นนางด้านนางอาสโตะครับที่เข้ามาเซฟไว้ได้ครับโอ้โหเกือบไป
ดูกันอีกครั้งกับจังหวะนี้ครับเปิดลูกสูตรครับกอนซาเลสเปิดไปจะให้อนาวินอนาวินหลบไปให้สุรีแต่ว่าสุรีเนี่ยยิงยังไงดูครับจังหวะลูกสูตรของบุรีรัมย์ลูกนี้ครับกอนซาเลสเปิดมาแล้วโจเอลนี่เคลียร์บอลพลาดแต่ว่าจังหวะบุรีรัมย์น่าจะได้ประตูแต่ว่าสุรีนี่
ที่นี่
ไปสกัดมากกว่าจะยิงเลยครับดูนะครับ <laughs> บอลเสียจังหวะไปนิดนึงเหมือนกันเลยครับจังหวะที่บอลไปโดนโจเอโจเอลนะครับ แล้ว
หวดยาวขึ้นไปครับผู้สิงห์ก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับน่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ ทำได้แค่เสมอราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ครับ
ก็ ต้องขอโทษ แฟนแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนครับที่ไม่สามารถ เก็บสามแต้ม ในบ้านวันนี้ได้ ถือว่าเป็นความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ต่อการ ป้องกันตำแหน่งแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีก ไม่มีคำแก้ตัวครับ นะครับนอกจากจะต้องไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขจุดบกพร่องและจุดอ่อนที่มีอยู่ นะครับยอมรับว่าการจบสกอร์วันนี้เรามีโอกาสมากแต่เราใช้จังหวะเปลืองแล้วก็ไม่สามารถทำได้ ก็เป็นอะไรที่ต้อง ผมต้องรับไปแก้ไขก็ขอโทษแฟนบอลทุกๆคนครับ วันที่สิบเอ็ดเราจะทำศึกกับโปฮัง นะครับใน เอ เอฟ ซี Champions League ในบ้านก็หวังว่า แฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนจะมาเป็นกำลังใจ ให้กับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพื่อเก็บสามแต้ม ใน เอ เอฟ ซี Champions League ในวันที่สิบเอ็ดนี้ให้ได้ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็วันนี้ก็คิดว่า กองเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เสียใจนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ยังไงเนี่ยมันเพิ่งเป็นแมตช์ที่สองของไทยพรีเมียร์ลีกนะคะแต่เชื่อว่า นักเตะของเราต้องทำได้นะคะแต่เชื่อว่าแต่เชื่ออย่างนั้นนะคะเอ่อเราในฐานะที่เป็นกองเชียร์นะคะก็ต้องเชียร์กันต่อไปค่ะมันทิ้งกันไม่ได้นะคะรักไปแล้วก็ต้องเชียร์กันให้ตลอดรอดฝั่งนะคะสิ่งที่นักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องการในเวลานี้คือกำลังใจนะคะเดือนมีนาคมเดือนนี้สามสิบเอ็ดวันเรามีแมตช์เตะทั้งหมดแปดแมตช์นะคะเราเตะเอ่อ เมื่อต้นเดือนวันที่สองแล้วเราก็มาเตะอีกทีวันที่แปดมีนาแล้วเราวันที่สิบเอ็ดเรายังต้องเล่นรายการ เอ เอฟ ซี Champions League นะคะเราเปิดบ้านรับโปฮังนะคะวันที่สิบเอ็ดเสร็จจากวันที่สิบเอ็ดปุ๊บวันที่สิบห้าเราไปเยือน บี อี ซี เทโร เตะจาก บี อี ซี เทโรเสร็จสามทุ่มนักเตะต้องไปขึ้นเครื่องบินที่สุวรรณภูมิเพื่อบินไปญี่ปุ่นแล้วก็ไปเตะ กับ ประเทศ ทีม เอ เอฟ ซี Champions League ที่ญี่ปุ่นวันที่สิบแปดนะคะเตะเสร็จวันที่สิบแปดต้องบินกลับมาเมืองไทยวันที่สิบเก้านะคะแล้วก็มาบุรีรัมย์วันที่ยี่สิบ นะคะแล้วมาซ้อมแล้วยี่สิบสามก็ต้องออกไปเยือนบางกอกกลาสนะคะจากบางกอกกลาสเสร็จปุ๊บต้องมาเจอปตทระยองนะคะวันที่ยี่สิบหกนะคะแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าออกไปเยือนเชียงรายอีกนะคะก็ต้องบอกว่า เอ่อเป็นงานหนักนะคะที่ ทีมทีมหนึ่งนะ ต้อง ภายในหนึ่งเดือน ต้องเตะแปดแมตช์ก็คือเท่ากับ สามจุดห้า นะคะ สามจุดห้า สามวันครึ่งเตะที สามวันครึ่งเตะทีนะคะ ก็ต้องบอกว่า อยากให้กำลังใจนักเตะเยอะๆนะคะ วันที่เราแข่งในบ้านนะคะ มาช่วยกันเชียร์เยอะๆ วันที่แข่งนอกบ้านใครว่างไปช่วยกันเชียร์นะคะ แต่ยังมีความเชื่อว่าพวกเราทำได้ ถ้าเรามีเราและก็เรามีใจให้กัน แบบนี้ตลอดไป ขอบคุณค่ะ
เรามีกันและกัน ไม่ว่าอยู่ไหน จับมือเดินเคียงกันไป ด้วยหัวใจผูกพัน